สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้มาพบกันในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับ มื้อนี้ผมก็สิลงเลขดับ อ่าเลขดับล่างครับเนาะดับหลักสิบและหลักหน่วยสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีครับเนาะ อ่าสำหรับสูตรเลขดับก็เอาไว้ให้ เอฟ ซี ไว้ พิจารณาเบิ่งอ่าบางท่านก็ชอบเลขดับ บางท่านก็บ่ชอบนะครับเนาะ ท่านใดที่บ่ชอบก็ผ่านไปก่อนอ่าท่านใดที่ชอบก็ มาอ่าเบิ่งไว้พิจารณานะครับเนาะแล้วก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งหลังเลขออกนะครับเนาะว่าอ่า เอาไว้รุ่นอ่าเอาไว้รุ่นอ่าเฉยๆก็ได้นะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางอ่าบางท่านก็เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ อ่าสำหรับงวดที่ผ่านมามาเบิ่งกันอ่า นี่ครับ จับคู่บ่มาครับเนาะเลขล่างนี่ครับจับคู่ไม่ผ่านงวดที่ผ่านมาครับ อืม มา มาตัวกลับนะครับเนาะครับเลขออกห้าเก้าครับ เอฟ ซี เลขออก ห้าเก้าล่างอ่ะแต่ว่ามาตัวกลับอยู่ถ้าจะ เอาจริงๆก็ มาที่ตัวกลับแต่แต่ไม่ได้มาชุดเน้นให้ครับแต่ว่าก็มาใน อ่าเลขแต้มอยู่ ครับ เลขแต้มแต้มสามพันครับ เอฟ ซี เพราะว่างวดนี้ผม บ่มีเวลาเฮ็ด ครับเลขล่างนะครับเนาะนะครับมาที่แต้มสาม ก็คือ อ่ะ มาตัวกลับ เลขออกห้าเก้าแต่มีคู่ที่ อ่ะเก้าห้านะครับเลขล่างครับนะครับ ก็มาที่ตัวกลับ ครับมาแต่มาตัวกลับ เข้าที่แต้มสาม เอฟ ซี นะครับ แต้มผ่านนะครับแต้มสองสามแปดนะ แต้มผ่านอยู่นะครับ ก็มีเด่น ผ่านหลายสูตรอยู่นะครับ อ่าก็มีมาตัวกลับด้วยนะ แต่มันก็เยอะนะครับแต่ก็มา อ่าชุดเข้าแต้มอยู่นะครับนะครับที่วงแต้ม นะครับ ตัวที่เพิ่มเติมก็ไม่มา ชุดเพิ่มเติมก็คือแปดหนึ่งและแปดสามนะครับไม่มาครับที่ตีเลขแปด แล้วก็ ชุดที่วงนี้คือชุดที่เข้าแต้มมานะครับมานะครับ ที่เรียกมาให้กับมานะครับ อ่าถ้าด้านเลขดับผ่านนะครับ ห้าเก้าอ่าเลขห้าอยู่ตำแหน่งหลักสิบก็ไม่มีนะครับเลขเก้าอยู่ตำแหน่งหลักหน่วยก็ไม่มีผ่านถือว่าผ่านเพราะว่าเลขเก้าอยู่หลักสิบนะครับดับผ่านนะครับ ผ่านทั้งเจ็ดสูตรเลยเอามาตามเบิ้งเลขดับใครชอบเลขดับก็นำมาพิจารณาเบิ้งนะครับก่อนไปรับชมกับขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเขาก็จะมาเบิ่งสูตรเลขดับสูตรแรกครับนะเลขดับสูตรแรกสูตรนี้ก็เดินดีครับเริ่มลงตั้งแต่งวดนี้ครับนะเดินมาจนสุดหน้ากระดาษฝั่งนี้แล้วก็มาเริ่มฝั่งนี้ก็ยังเดินดีอยู่ครับเลขดับสูตรนี้ยังเดินดี ยังเอาอยู่ครับนะดับมาแล้วหกสิบหกงวดอ่ากับงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่หกสิบหกครับเลขที่ออกห้าเก้านี่ครับเลขที่ออกห้าเก้าผ่านนี่ครับเป็นงวดที่หกสิบหกงวดต่อไปที่เป็นงวดที่หกสิบเจ็ดอ่าทางด้านเลขดับครับละขอให้ดับเอาอยู่ครับละขอให้ดับผ่านอ่านี่ครับตามนี้เลยอ่าเราจะไปเร็วในจักหน่อยครับละอ่าตัวนี้วิธีคำนวณก็จะใส่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สี่อ่ะแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่สี่แสนก็คือเจ็ดหน่วยครั้งที่สี่คือหกเจ็ดบวกหกครับเขียนเอาไว้แล้วนี่ครับเจ็ดบวกหกเป็นสิบสามดับไปที่เลขสามวันนี้ดับไปที่เลขสามหลักสิบอ่าจะเอาอยู่หรือไม่ดับไปที่เลขสามครับละจะเอาอยู่หรือไม่ต่อจะเป็นงวดที่หกสิบเจ็ดอ่ะหกสิบเจ็ดงวดยังไม่หลุดเลยตัวนี้ครับหกสิบอ่ะหกสิบหกงวดอ่ะยังไม่หลุดสูตรดับหลักสิบแล้วเนาะเอามาบังสูตรที่สองสูตรที่สองนี่ก็เดินดีกันครับเริ่มลงตั้งแต่งวดนี้ครับเนาะอ่ะยังบ่หลุดเลยครับยังเดินดีอยู่ครับสูตรนี้ยังเดินดีๆยาวๆอยู่งวดที่ผ่านมาดับที่เลขเก้าเลขที่ออกห้าเก้านี่ครับเลขเก้าอยู่ที่หลักหน่วยเราดับหลักสิบนี่ครับผ่านผ่านเป็นงวดที่สี่สิบหกดับมาแล้วสี่สิบหกงวดแล้วงวดต่อไปงวดที่สี่สิบเจ็ดจะเอาอยู่หรือไม่นี่ครับอ่ะมีเด็กดับมาไว้ให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ้งนะละแคปหน้าจอไว้เบื้องหลังเลขออกก็ได้ครับละเอาไว้รุ่นนะเอาไว้รุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตรที่สามอ่ะสูตรดับหลักสิบสูตรที่สามเพราะหลักสิบมีอยู่สี่สูตรนั่นละครับงวดที่ผ่านมาดับไปที่เลขสี่ เลขที่ออก ห้า เก้า ตัวนี้ก็ ผ่าน เป็นงวดที่ห้าเนี่ยผ่านเป็นงวดที่ห้าอ่า เพิ่งนำลงให้ห้างวดครับนะงวดต่อไปที่เป็นงวดที่ ยี่สิบสี่ อ่ะ งวดที่ยี่สิบสี่งวดต่อไป วิธีคำนวณเฮาสิใส่หลัก แสนของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันนะครับ แสนบวกพัน แสนบวกพันก็คือเจ็ดบวกแปด ครับเจ็ด บวกแปดเป็นสิบห้าดับ ไปที่เลขห้า นะครับดับไปที่เลขห้าวันนี้ ดับห้าหลักสิบอ่า จะเอาอยู่หรือไม่อ่าครับ มาเบิ่งสูตรสุดท้ายอ่าสูตรดับหลักสิบสุดท้าย สูตรนี้เป็นเพิ่งจะนำลงสามงวดนะครับ เพิ่งจะนำลงช่องแค่สามงวดเท่านั้น สำหรับตัวนี้ งวดที่ผ่านมาดับที่เลขสาม เลขที่ออก ห้าเก้า ครับ ผ่านเป็นงวดที่สาม งวดต่อไปที่เป็นงวดที่ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นอ่าหนึ่งปีครบจะเป็นงวดที่ครบหนึ่งปีแล้วครับดับมาแล้วจะถึงปีแล้วนี่ ยี่สิบสามงวดครับเนาะรวมสถิติด้วยแล้วก็ ลงช่องจริงอ่ะ ลงช่องจริงสามงวด นี่ครับ วิธีคำนวณสูตรนี้ เฮาสิใส่หลัก สิบล่างอ่ะบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วยล่างครับ หลักสิบล่างก็คือเลขห้าครับ ห้าบวกกันสองครั้งแล้วก็หลักหน่วยล่างก็คือเลขเก้าครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบสิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าได้เก้า ตอนนี้ ดับไปที่เลขเก้า ครับ ดับไปที่เลขเก้า ถ้ามาได้น่าจะมาที่หลักหน่วยเลขเก้าครับเนาะเพราะว่า ตอนนี้รู้สึกว่า เลขล่างเลขเก้าน่าจะมีกระแส อยู่พอสมควรถ้า เลขดับสูตรนี้เอาอยู่เขาน่าจะมาที่เลข หลักหน่วย น่าจะมาที่หลักหน่วยผมก็ชอบเลขเก้าอยู่แต่ว่า ผมดูแล้วน่าจะมาที่หลักหน่วยครับน่าจะมาที่หลักหน่วยหรืออะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดเลขดับหลุด เลขวิ่งก็ไม่ได้ลงให้ เอฟ ซี เลขเลขวิ่งที่ อ่ะ ที่มีอยู่แต่แต่ไม่ได้เขียน ลงใส่กระดาษแผ่นแบบนี้นะครับเนาะ อ่ะ ก็มีตีเลขเก้าอยู่อ่าสองสูตร ก็ไม่ได้ลงให้ เอฟ ซี นะครับเนาะเดี๋ยวรองวดใหม่ถ้าเขาผ่านงวดนี้ก็รอดูงวดใหม่ก็แล้วกันนะครับเนาะ อ่ะก็บอกผ่านไปอย่างนี้ก็แล้วกัน ว่าเลขวิ่งก็มีเลขเก้าอยู่อ่ะติดอยู่สองสูตรอ่ะแล้วก็มีเลขสองอยู่หนึ่งสูตร อ่ะเท่ากับว่าถ้าเกิดเขามา มีสิทธิ์ก็ อาจจะมาเก้าสองสองเก้าก็ได้นะครับ ตามนี้เลย เอฟ ซี อ่ะ รับไปที่เลขเก้างวดนี้ ครับรับไปที่เลขเก้า งวดงวดที่ยี่สิบสี่อ่ะจะเอาอยู่หรือไม่ มาเบิ่งตัวดับหลักหน่วย ที่นี่อ่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาดับ ผ่านทั้งสิบทั้งหน่วย แต่ละสูตรก็ยังไม่หลุดนี่ครับแต่ละสูตรก็ยังไม่หลุดสักสูตรหลักสิบก็ยังไม่หลุดสักสูตร หลักหน่วย ก็ สูตรหลักหน่วยก็ มี อ่าหลุดอยู่สูตรเดียวแต่เขาก็ยังเดินดีอยู่อ่าหลังจากหลุดเขาก็เดินมาเกือบปีแล้วเหมือนกัน ครับ สำหรับสูตรนี้ก็อ่าเริ่มเดิน งวดที่ออกสามอ่างวดที่ออก หนึ่งเจ็ดนี่ครับ ดับหลักหน่วยสถิติสามสิบสองงวดนี่ครับ ร่วม ร่วมโดยร่วมกับอ่าสี่สิบสามงวดนี่ครับปีกว่าเนี่ยปีกว่าสี่สิบสามงวด อ่ะ ปีกว่าแล้วตัวนี้ สี่สิบสามงวดแล้วงวดที่ผ่านมา เลขที่ออก ห้าเก้าอ่ะดับไปที่เลขศูนย์ นี่ครับ ก็ ผ่านนี่ครับผ่านเป็นงวด ครับผ่านเป็นงวดที่สี่สิบสามงวดต่อไปที่เป็นงวดที่สี่สิบสี่ ถือว่าเดินดีครับผมผมว่าเดินดีอ่ะ เดินดีมากเลย วิธีคำนวณสูตรนี้ เราจะใส่หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้ง หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขสามนะครับสามบวกสาม เขียนเอาไว้แล้วดีสามบวกสามเป็นหก งวดนี้ดับไปที่เลขหก หลักหน่วยฮะจะเอาอยู่หรือไม่นะสูตรแรกมันดับไปที่หลักหน่วย ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สี่สิบสี่นะ ก็ยังเดินดีอยู่นี่ครับยังเดินดีอยู่ ขอให้เดินต่อนะครับ เอาบางสูตรที่สองสูตรดับหลักหน่วยสูตรที่สองสูตรนี้ อ่ะเคยหลุดมาหนึ่งครั้งครับ เคยหลุดมาหนึ่งครั้งแล้วดูฝั่งนี้นะครับครับ ที่เคยนำลงช่องนี่ครับ เขากะเดินดีตั้งแต่งวด นี่มาครับแล้วแต่ก็มาขามมา ฝั่งนี้เพิ่งจะหลุดนี่ครับงวดที่ ยี่สิบเก้าหลุดงวดที่ยี่สิบเก้าที่ออกสี่สี่ครับที่ออกสี่สี่นะ แต่ก็เดินต่อมานี่เห็นแตะห้อยอันนี้นะครับละ ตรงเลขดับนี่หลุดไปแล้วนี่ครับเพราะว่าเอ่อเลื่อนล่างไปแล้วครับตรงหนังสือนะครับละเห็นแตะห้อยขีดถูกนี่ครับขีดถูกขีดถูกเขาก็เดินยาวๆมา แล้วก็พลิกมากระดาษฝั่งนี้ครับพลิกมาหลังกระดาษเขายังเดินดีอยู่ครับ ยังเดินดีเหมือนเดิมอ่ะ งวดที่ผ่านมาดับไปที่เลขศูนย์ เลขที่ออก ห้า เก้า ครับ ผ่านเป็นงวดที่ห้าสิบสองห้าสิบสองงวดหลุดแค่งวดเดียว ถือว่าโอเคครับ เขาก็เดินต่อมาแล้วยี่น่าจะยี่สิบงวดแล้วน่าจะเกือบปีแล้วหลังจากที่หลุดไปนะครับ งวดต่อไปที่เป็นงวดที่ ห้าสิบสาม ครับถ้าสุดหน้ากระดาษก็จะได้เปลี่ยนใหม่นี่แหละ ครับหน้าสุดหน้ากระดาษแผ่นฟังนี่ครับว่า วิธีคำนวณสูตรนี้ เราสิใส่ หลักสิบเลขหมุนครั้งที่สามบวกกันสองครั้ง หลักสิบเลขหมุนครั้งที่สามก็คือเลขเจ็ด บวกกันสองครั้งเจ็ดบวกเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ดับสี่ นี่ครับ ดับไปที่เลขสี่งวดนี้หลักหน่วย ดับไปที่เลขสี่ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตรสุดท้ายสูตรดับหลักหน่วยสูตรสุดท้ายนะครับเนาะ สูตรนี้ อ่านำลงช่องมาแล้วหางวดครับ เดิน มาแล้วสี่แล้วก็หากับงวดที่ผ่านมาครับ เลขที่ออก ห้า เก้า ผ่านครับดับเลขสองดับเลขสอง เลขเก้ามาผ่าน อ่านำเลขดับไว้ให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่งนับละ อ่าแคปหน้าจอไว้รุ่นหลังเลขออกอ่ะครับ งวดต่อไปที่เป็นงวดที่ยี่สิบสี่ ถ้าเดินต่อนะครับ งวดนี้ที่เป็นงวดที่ครบปีพอดีนะครับนะครับ วิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้เฮาสิใส่ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่ง ครับ หลักร้อย เลขหมุนครั้งที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสามศูนย์บวกสาม ครับ เขียนเอาไว้แล้วครับศูนย์บวกสามได้สาม ดับไปที่เลขสาม จะเอาอยู่หรือไม่ครับสำหรับหัวนี้ครับนะ ดับไปที่เลขสามเดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง ทุกๆสูตรที่ผมได้นำลงให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่งสูตรดับ ล่างเดินดีนะครับสูตรดับล่างเดินดี ไว้ให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาดูนะครับเผื่อท่านใดที่ชอบถ้าท่านใด อ่าบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับนะครับงวดประจำวันที่ อ่า สิบหกนะครับเนาะดับล่างดับล่าง ดับหลักสิบและดับหลักหน่วยงวดประจำวันที่ สิบหก ทับสิบ ทับหกเจ็ด ครับสูตรดับล่างนะครับเนาะดับหลักหน่วยมีอยู่สามสูตร ดับหลักสิบมีอยู่สี่สูตรตามนี้เลยแต่ละสูตร อ่ะ มีอยู่สูตรเดียวนี่ที่หลุด ได้เลขสี่แต่ว่าเขาก็เดินมาเกือบปีแล้วหลังจากที่หลุดครับสูตรที่ได้เลขสี่นี่ ถือว่าเดินดีครับเนาะเอาไว้ให้ เอฟ ซี รุ่น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดแต่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยเด้อเด้อจะได้มีกำลังแรงใจให้คลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี รับชมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรนะครับเนาะ อ่ะที่ผ่านมาก็เดินดีแต่ว่าอนาคตจะเดินต่อหรือไม่ เอฟ ซี ชอบสูตรใดก็จังนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะก่อนนำไปใส่ก็คิดซะก่อนนะครับเนาะเงินของท่านนะครับเนาะ อ่ะก่อนจะลงทุนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ